สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Terraria กันอีกเช่นเคยนะครับ โดย part นี้เราจะไปเปิด map ในพื้นที่ทางซ้ายมือของเรานะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ เปิดคลิปมาช่างเป็น รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ กับบรรยากาศฝนตกนะครับ ในชีวิตจริงยังฝนตกเลยครับ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือตอนเช้านะครับ ถ้าไปตอนกลางคืนนี้น่าจะ สนุกกว่านี้ โดย part ก่อนเราลง รูนี้ไปแล้วนะครับ ต่อไปเราคงจะต้อง ไปทางซ้ายก่อนนี้นะครับ เปิดอันนี้ไปด้วย แล้วเราจะเก็บ worm นะครับ โอ้ เจอถ้ำนะครับ ถ้ำนี้น่าจะเชื่อมกันหรือเปล่า น่าจะเชื่อมกันนะ แต่ผมขอสำรวจแค่ระดับถึงแค่ลึกๆระดับหนึ่งก็พอนะครับ ใช่ครับ อันนี้น่าจะลึก โอเค เฮ้ย อะไรอะ ผมไม่เห็นอะไรด้วยนะ ตัวอะไรอะเมื่อกี้ โอเค ผมขอไว้ตรงนี้พอนะ เดี๋ยวค่อยลงไปต่อก็ได้ เราได้ไปผจญภัยกันต่อดีกว่านะครับ ผมว่าผมอาจจะเจอ หิมะก็ได้นะครับ ผมอยากจะเจอหิมะ เพราะผมจะได้เอาไปทำเป็นชุดเกราะ ผมต้องหาตัวหนึ่งมันเป็นตัวขนสัตว์ผม มันชื่อว่าเฟลอร์มั้ง ผมไม่มั่นใจ เพราะผมแบบอยากจะทำ ชุดอยู่ เชือกฟรี มีเชือกฟรีเราก็ใช้เชือกฟรีบ้างนะครับ โอ้โห อันนี้เป็นอันนี้ swiftness วิ่งไวขึ้น อันนี้ผมยังไม่ต้องการใช้ ไปเลย pigeon เรามี pigeon นะครับ เราก็ฟาร์มไปนะครับ <coughs> อ้าวเขตทางนี้เป็น เลไซเหรอหรือเปล่า โอ้ นึงนะ ผมขอคราฟแพลตฟอร์มก่อน โอเค เดี๋ยวสิในนี้มีอะไร ในนี้ก็เอามาใส่ก่อนก็ได้เพราะมันมี deep ลงไปน่าจะโอเค ตรงนี้มีบ่อตกปลาเป็นโอเอซิสนะครับ เดี๋ยว ถ้าถึงพิเศษ ค่อยไปตกปลาแถวนั้นเอาครับ โอ้ โอ้คราวนี้ผมเจออีแรงด้วย อีแรง อีแรง โอเค ได้เป็นพืชเป็น water leaf ทะเลทราย เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบที่สุดแล้ว แต่ก็ เราก็ควรสร้างบ้าน NPC ไว้ตรงนี้สักหนึ่งจุดนะครับ ใช่ เราควรสร้างบ้าน NPC ไว้ตรงนี้ โอ้ยชูริเคนเหลือนิดเดียว อ้าว เอ้ย โอเค โอเคครับ แล้วก็ไปกันต่อ โอ้โห เราเจอ ตัวดักทาง ผมจะให้ปิกาจู ไม่ใช่ดิ พิเจียนผม สู้ไปนะครับ มียาดำน้ำ อันนี้เป็นยา วิ่งบนน้ำ อันนี้ยาเพิ่มออร่าอะไรอยู่ในถ้ำ จริงๆผมก็ไปตีมันก็ได้นะ โอเค ตอนนี้มีนก2ตัวนะ รีบหนีดีกว่าครับ แล้วก็มีสลามด้วย โอ๊ย กระโดดไม่ขึ้น รีบหนีนะครับ เราจะปล่อยให้นกผมตีไปก็ได้นะครับ เป็นไปได้ผมจะไม่อยากจะสู้นะครับ ถึงมันจะได้ตังค์ก็ตาม ไม่เขต jungle นะครับ เขตนี้ เป็นเขตที่อันตราย ดังนั้น ถ้าเขต jungle อยู่ตรงนี้ เพราะเขตหิมะจะอยู่อีกทางหนึ่งนะครับ ดังนั้นผมก็จะไป ทางขวานะครับ โอเค โดยทางซ้ายผมก็ไปเปิดระดับหนึ่งแล้ว เราก็ได้รู้ว่าตรงนั้นไม่ได้มีหิมะนะครับ โอเค ตอนแรกก็ต้นคลิปก็บอกไปไว้ว่าจะไปเปิดทางซ้ายนะครับ แต่ที่จริงหลักๆก็คือผมไม่รู้ไงครับว่า หิมะอยู่ฝั่งไหน ซึ่งอันนี้เป็นเขตป่าแดง ซึ่งเป็นเขตที่ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะไปนะ ดังนั้นก็ขุดแคคตัสมาก่อนก็ได้นะ โอเค โอ้โห หน้าถ้ำอยู่ตรงนี้จริงด้วย โอ้ย เอาแล้วไง โอเค เมื่อกี้นี่เราจะไปต้องหนีนะครับ ไม่อย่างนั้นเราก็ตายกันอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็น tombstone เป็นโซนนะครับ เป็นโซนไหน เขาเรียกนะ โซน ไอ้นี่ โซนสุสานนะ เพราะว่าจะเอาของของหนึ่ง What ว่าแรงขนาดนี้เหรอ What the fuck โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็เกิดใหม่ <coughs> ก็ นี่ก็ มีเหยื่อเพิ่ม เดี๋ยวค่อยตกปลานะครับ น้อยตอนนี้ก็มี โอเค เราต้องเรียกนกมาก่อน ถ้าไม่เรียกนกก็ไม่ได้ โอเค ไม่มีละ แต่เจอไอ้เฟสอะไรครับ โอ้ย แรงมากครับ ตีแต่ละครั้งนี่ ถือว่าแรง ผมไม่ค่อยอยากจะสู้กับมันเท่าไหร่ โอเค ผมไปละ โอ้ย โอ้โห ไม่ได้ไม่ไหวนะครับ เราจะไปยังไงให้ถึงตรงนู้น แล้วดันเขต <coughs> ตอนนี้ผมต้องเน้นวิ่งไวๆละ เพราะผมไม่มีไอเทมที่เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เป็น ไอ้เมียหนึ่งครับ เป็น 1% โอ้โห ไอตัวนี้มาต้อนรับด้วย ที่ไปครับ โอเค รีบไปเลยครับ โดนตีข้างหนึ่งแล้ว รีบวิ่งเลย เพราะตอนนี้ก็ โอเค เราก็มาถึงเขตธรรมดาแล้วนะครับ <coughs> ก็คือเกือบจะถึงเขตธรรมดา โอเค ถึงเขตธรรมดาแล้วครับ โอเค ก็ตอนนี้เมื่อกี้ก็สังเวยศพไป2รอบนะครับ เพราะว่าวิ่งบนน้ำไปดีกว่า เพื่อความสปีดมากที่สุดนะครับ เราจะไป หาเขตหิมะให้ได้ ดอกทานตะวันนี้ก็ควรจะขุดไปเก็บไว้ด้วยนะครับเนี่ย อ๋อไม่ใช่ pickaxe ดันเป็นไอ้ Thunderstorm ก็ได้นะครับ โอเค โอเค ใช่ครับ อยู่เขตหิมะแล้ว นี่ครับเพราะผมถือเขตหิมะถือว่าเป็นเขตที่ ดีนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปใต้ดินของเขตหิมะ โอเค ตรงไหนน่าจะไปได้บ้าง ตรงสลามน่ะมีแน่ๆ ผมไม่อยากจะเสี่ยงอะสิ หย่อนระเบิดลงไปสักลูกหนึ่งกัน อ้าว What the fuck โอเค ไม่ได้ครับ โอ้ ตัวนี้ไม่ใช่ครับ ตัวนี้เป็นที่สั้นๆ ลองดูนะถ้าระเบิดมัน อันนี้เป็นบล็อกหนาๆเลย งั้นผมก็จะ ไปทางอื่นเอานะครับ โอเค <coughs> ขอตรงไปอีกสักนิดนึง สลามกระโดดข้ามไปด้วยครับ โอเค อย่างน้อยก็กระโดดข้ามไปได้ถึง2ตัวนะครับ ผมเป็นไปได้ผมก็จะไม่สู้นะครับ เพราะว่า monster ใน mastermode เนี่ย มันโหดเกินไปนะครับ ที่จะสู้ ไม่มีนะครับ เพราะเขตหิมะมีแค่นี้ เพราะผมยังไงผมก็ต้องลงถ้ำตรงนั้น ซึ่งผมอาจจะไม่ขุดนะครับ ผมจะใช้ระเบิดในการหย่อนลงไปเอานะครับ เขตหิมะ ขนาดยังมีฟ้าผ่าในธรรมดาเลยครับเนี่ย โอเค ตีไปครับ อย่างน้อยก็ไอ ของนกผมเนี่ยก็ damage แรงขึ้นตั้ง 14% ถือว่าโอเคนะครับ โอเค ผมจะต้อง หย่อนระเบิดลงตรงรูเนี่ยแหละครับ ได้ 21 ครั้งก็ น่าจะเหลือเฟือนะครับ <coughs> โอเค ถ้าโชคดีเราก็จะเจอแร่ใหม่ๆนะครับ ไม่ครับ เราจะมาทำเป็นชุดเกราะ silver เพิ่ม อันนี้คือผมต้องการหามอนตัวหนึ่ง ถ้า part นี้ไม่เจอเนี่ย ผมอาจจะต้องไปนอกรอบเพื่อไปหามันก็ได้นะครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวผมอาจจะแปะรูปไว้ สักตรงไหนสักตรงหนึ่งว่าตัวที่ผมต้องการหาเนี่ย มันเป็นรูปยังไงนะครับ อาจจะไว้ตรง ไหนสักตรงหนึ่งนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็ขอให้ลงไปให้ได้นะครับ โอเค โอเค ผมเจอทางต่อแล้ว ผมก็ขอให้มัน โอ้โห โอเค ผมต้องค้าแบบนี้ละ ซึ่งให้มัน sticky ติดตรงนั้น โดนไหม damage โอเค ไม่โดน เป็นน้ำซะด้วย เวรแล้วไงครับ ถ้าเป็นน้ำเรา จะต่อดีไหม ถ้าเป็นน้ำนี่อันตรายอยู่เอ้ยแต่ผมมีเติมน้ำก็น่าจะไหวอยู่ อีก7 นาที โอ้ย โอ้ โอ้ โอเค โดยผมคงจะต้องขุดลงมาข้างล่างละ <coughs> เพราะงั้นสลามมันก็ ดำน้ำไม่ได้ คือข้อได้เปรียบของเรานะ ตอนนึงขอหาอากาศหายใจก่อน โอ้แรงด้วย เฮ้ย <coughs> เราลงไปต่อนะครับ เอ้ยตอนนี้น่าจะเป็น โอเค โอเค เพราะว่ายังไงก็ น่าจะอันนี้อยู่ดีงั้นก็ขุดลงไปเลยดีกว่า <coughs> โอเค เราก็ขุดไปนะครับ เอาเวแล้วไงครับ โอเค เพิ่มหายใจนิดนึง โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงน่าจะถึง โอ้ไม่เจอครับ เจอเป็นสลามแทน โอ้ แต่เป็นทางตันนะ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ออร่าผมมีประมาณ 9 นาทีนะครับ ผมก็จะใช้ออร่าผมให้เป็นประโยชน์นะครับ ในการ หาเป็นพวกถ้ำน้ำแข็งนะครับ <coughs> ที่แน่คือโซนนี้อันตราย เฮ้ย โซนน้ำแข็งไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ โซนเป็นป่าคิมสันเนี่ย เป็นป่าที่อันตรายนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ไม่มั่นใจว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่า ถ้าระเบิดผมก็ไม่มีแล้วด้วย ไม่ใช่ครับ แต่ทางนี้น่าจะเป็นยังไงบ้างนะผมขอดูก่อน อ๋อไม่มีครับ เอ้ยแต่มีแร่ครับ ก็ขุดๆไปก่อนนะครับ ดีคอลเวอร์ชัน ขุดไปขึ้น เป็นของที่ดีครับ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆอันนี้เรามาเจอซาอีกแล้วครับ แต่ผมไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ โอเค เราจะให้ พีเจียนเราไปตี อ๋อ พีเจียนไม่ตี โอ้โห แล้วเป็นพื้นที่สั้นอีก โอเค พีเจียนไปถ่วงเวลาให้หน่อย โอเค โอเค ผมว่าผมเจอถ้ำมาละ หรือเปล่า ไม่ใช่ซะได้ แล้วก็ขุด ขุดไปครับ ยังไม่มั่นใจว่าผมจะเจอหีบหรือเปล่า <coughs> ไม่ก็ผมอาจจะต้องทำเป็นห้องฟาร์มก็ได้นะครับ ลึกไหมเนี่ย อ๋อ อันนี้มันเป็น อันนี้อย่าแบบกระโดดเชียวนะครับ ไม่งั้นนี่ตกไปตาย มันเป็นเหมือนเขาเรียกไง น้ำแข็งแบบบางๆนะครับ เฮ้ย โอ้ เรา เจอแร่นิดนึง เอมเมอรัลนะครับ กับแร่เหล็ก <coughs> นี่เป็นน้ำหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เป็นถ้ำแน่นอน ใช่ครับ เป็นถ้ำ อันนี้เป็น bleeding โอ้สลาม อันนี้ซะด้วย โอเค ผมคงจะต้องให้นกผมไปตี เราช่วยอะไรมันได้บ้างเนี่ย ผมไม่มีอาวุธที่เป็น เอ้ย ปลามีอยู่ โอ้ ติด โอเค เพราะมันอันตรายมาก โอ้ ปลดแล้ว โอ้ย อย่าให้มันปลาหนามรถ แล้วผมก็วิ่งบนน้ำอยู่ รีบขุดไปดีกว่า รีบขุดรีบขุดครับ <coughs> ตอนนั้นก็มี ตอนนี้ก็มีนะครับ เจอแร่แดงแต่ขุดไม่ได้แล้ว ตาย ตายไหม ผมตาย ผมว่าผมอาจจะต้องเป็นนอกรอบก็ได้นะเนี่ย ผมว่าผมต้องทำอาวุธที่เอาระยะไกลไปด้วยกันดีกว่านะครับ อย่างธนู เพราะมันจำเป็นมาก แล้วก็แร่ผมก็จะขอเก็บแร่ก่อน copper เนาะ ส่วนอันนี้ resource พวกกล่อง resource นะครับ มันจะไม่เจอนะ เดี๋ยว อ่ะ เพิ่มกล่องอีกกล่องนึง กล่องนี้เป็นกล่องพวกพืชแล้วกัน เป็นพวกรวมพืชต่างๆนะครับ นี้ด้วย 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 จริงฮิวนี่ โอ้ตังเรา drop หมดเลยนะเนี่ย เราต้องไปต่อนะครับ <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ผมมีธนู Frostburn เอาไว้ใช้ชั่วคราวเรียบร้อยแล้วนะครับ <coughs> เดี๋ยวผมอาจจะต้อง เร่งคลิปไม่ก็ตัดช่วงนี้ทิ้งออกไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเค skip เลยก็ได้
ก็ปกติมาไง ก็ปกติไง เล่น เวลาปีศาจได้สิเล่นตีสองตีสามเวลาปีศาจไอ้เหี้ย
ที่สองที่สามมันเวลาปีศาจ
เนี่ยก็เล่นตอนเช้าสิเล่นดีกันไปหมด
ถ้าแรงได้ ร้อย ถ้าแรงได้ร้อยมัน
โอ้ยเชี่ยแม่งโอ้หลายกูนี่ มีแต่กิ๊กก๊อกนี่เหี้ยคุยก่อนแต่ขนาดมาแพ้หรือเปล่า
มาแล้ว ตีกันเปล่าตีกันเปล่าตีกันไหม
ครับผม
ไอ้เกมอัดปะวะ
ตอนเลยตอน
เกมตื้อเลยเหรอ
เออแบบตื้อเลยอะแบบตื้อแบบไม่มีเลยอะ
เหี้ยตื้อแบบเหี้ยเหรอวะ
มันตื้อไง
ไอ้สัตว์ก็ตอบมาเสียว่าไม่มี
นะไอ้คิวมันมากระตุกแต่มันอันนี้มาคิว
อธิบายกูเลยแข่งชนนักมาเล่นมาเล่นแรงกันเล่นคุยอย่างไรสัส
เล่นตัวรอเอาเวียครบยังตี้อ่ะครบแล้ว
มันมีใครเล่นเลย
ไม่มี
ไม่รู้
ยังมาถึงเวลาเล่นเลยยังมาถึงเวลาเล่นเลยตอนนี้ เดี๋ยวถือว่ามึงกินได้แล้ว ยังไงเนี่ย
ทำได้เล่นทำได้เล่น ใช่เหรอเป็นไอจินวัฒน์เนี่ยเหรอไอโรใช่เหรอ เออโล จินวัฒน์อะจินวัฒน์อะใช่จินวัฒน์ชื่อเหี้ยอะไรเหี้ยพี่รัก
รักเนี่ย
มีจินวัฒน์ไงชื่อเหรอ เออ ฮะ เดี๋ยวกูเป็นไอเทพจินวัฒน์
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้มึงโกหกกูอีกแล้วอ่ะ มันมียูโอ1ยูโอ2 เทพจินวัฒน์อะมันเปลี่ยนชื่อมันขายดีหรอ
ไม่ต้องห่วงว่าตอนนี้กูกำลังอัดคลิปอยู่แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าตรงนี้กูจะเป็น fast stream กูจะพูดอะไร
มีแต่คนที่ก็พยายามอยู่บนโลกนี้ก็ยี่ก็นั้น ก็พยายาม ก็ช็อกโกแลตไอ้เหี้ย
อย่างน้อยมันเนี่ยมันนอนแล้วกันนะ
ฉันรับไม่ได้ สองบัฟฉันรับไม่ไหว ไอ้เสียงเหี้ยอย่างกูต้องอีกแล้ว
A few moments later.
โอเคครับ หลังจากที่ผมไป เขาเรียกว่าไปหิมะมานะครับ ก็ มันก็แย่เหมือนกันนะครับ มันโคตรจะแย่เลยครับ ก็คือของผมยังไม่พร้อมนะที่จะไป อันนั้นสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมขอลองดูกันนะครับว่า จะทำอันนี้ได้หรือเปล่า โอเค ได้ทองมา 16 เป็น 22 นะครับ ผมคงจะต้องทำ pickaxe ไว้ก่อน โอเค ส่วนอันนี้ก็ ผมคิดว่ามันเอาไปขายได้นะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ดูซิขายได้ไหม เอาขายได้ครับ 10 silver ผมก็เอานะ จังหวะนี้ แล้วก็ ผมขอ จะทำชุดเกราะได้ไหมเนี่ย ทำไม่ได้เนาะ งั้นขอเป็นอาวุธก่อนแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนอาวุธนี้ก็ไปขายเหมือนเดิมครับ ส่วนแป๊บนึงผมขอเก็บพวก resource ก่อน โอเค อันนี้ก็เก็บไว้ ใยแมงมุมก็น่าเป็น resource แล้วกันนะ เดี๋ยว อันนี้สิ ดอกไม้ ดาวด้วยอ่ะผมนับดาวเป็นพวกอันนี้ก็ด้วยก็แล้วกัน อย่างน้อยผมก็ได้ light crystal มา มันทำอันนี้ไม่ได้ฮะ โอเค ตอนนี้ผมก็ หลังจากที่ผมไปมาก็ ผมก็ได้นี้มาเหมือนกันนะครับ มันก็ ดีไม่ดีผมก็ยังไม่รู้เลย โอเคนะครับสำหรับ Terraria part นี้นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยนะครับ ก็ได้รองเท้ามา รองเท้าวิ่งไวมาหนึ่งได้ ที่ยกแล้วก็ดาบทองแล้วก็ pickaxe ทองนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย